เดี๋ยวครับเมนูรอบดึกของเราครับนี่ครับ ปลาหมึกสดๆนะครับนี่ครับ ปลาหมึกสดๆนะครับเราจับมาจากคลองครับพอดีฝนตกน้ำท่วมมันก็เลยขึ้นมาจากคลองครับ นี่เราไปจับมาสดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับแถวบ้านผมเลี้ยงไว้เยอะนะครับเลี้ยงไว้ใต้คอกไก่ให้มันกินขี้ไก่ครับบ้านผมเลี้ยงไว้เยอะ นี่ครับ นี่ครับปลาหมึกสดๆเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูเชฟจะทำเมนูอะไรครับ
หมึกต้มน้ำดำ
ปลาหมึกต้มน้ำดำครับฟังแค่ชื่อก็หนาวแล้วตอนนี้ต้มน้ำกับไอหัวหอมแล้ว
ภัตตาคารเจียงไฮ้
ต้มน้ำแล้วก็หัวหอมต้ม
ใส่หอมใส่ตะไคร้
ใส่หอมใส่ตะไคร้ใส่
หมึกน้ำดำ
กำลังเตรียมเครื่องอยู่นะครับ ตอนนี้เชฟกำลังเตรียมเครื่องอยู่ครับปลาหมึกต้มน้ำดำครับเมนูวันนี้ นี่ครับ
มันต้องไม่ลือ
อ๋อไม่เลย
นี่ครับ
ต้มพอกินหน่อยทำเสียกันมั่งไม่ใช่ต้มถังหมด
สดๆเลยครับ
ใช่ไหม
สดๆเลยนะครับ นี่ครับ เราค่อยติดตามกันดูต่อไปนะครับปลาหมึกต้มน้ำดำเมนูวันนี้ครับ โดยเชฟ จากอะไรนะเขาเลียนซาน เชฟเราเชิญมาจาก
มั่งบาทกี่บาท ไอ้เสร็จยัง
ยอดเขาเหลียนซานเลยครับเชฟวันนี้ กินยากหากินยากครับเมนูวันนี้
หมดแล้วนะ
คู่แข่งเชฟกระทะเหล็กนะครับ เชฟมาจากเขาเหลียนซานคู่แข่งเชฟกระทะเหล็กนะครับวันนี้
ออกสิ
ปลาหมึกต้มน้ำดำครับเมนูวันนี้ ตอนนี้กำลังล้างปลาหมึกอยู่ครับกำลังล้างเครื่องอยู่ครับจัดเครื่อง มาดูด้านนี้ครับ
อยู่ละ
มาดูด้านนี้ครับ เชฟทำอะไรครับ
เคยจ๋าครับเคย
ฮะ
เคย
ไข่ครับนี่คือไข่แล้วไข่ล่ะ
ยังไม่รู้ใคร
<coughs> ตกลงมันคือไข่ มันคือไข่นั่นแหละ นี่ครับ
7 8
เชฟเรากำลังเลือกปลาหมึกอยู่นะครับ เลือกปลาหมึกที่จะมาทำปลาหมึกต้มน้ำดำอยู่นะครับ
2
ปลาหมึกต้มน้ำดำนี่ต้องเป็นปลาหมึกสดๆเท่านั้นนะครับ
3 4
ถ้าไม่สดนี่ไม่ได้นะครับ
5ตัวนะ
เอาคนละตัวไปเลยพี่มันจะได้ไม่แย่งกัน
7 8 19 20 21 22 23 24 25พอ
7 8 8 เรือตุ้ง
เอาตุ้งไปใส่ตู้เย็น
เอา
มัน
เต็มได้
สดครับ ปลาหมึกสดสด ดูหน้าตาเชฟครับ
ซีบกระทะเลย
ไม่ใช่ของพี่เชฟเขาเหลียนซาน เชฟจากยอดเขาเหลียนซานมา ลงมือทำเองครับวันนี้ คู่แข่งเชฟกระทะเหล็ก
ทำอะไรอ่ะ เมนูปลาหมึกที่
ส่วนที่เหลือเราเก็บไว้กินวันหลังนะครับ
ผมจะคิดครับ
ใช่
จับบัญญัติครับ
ที่เหลือเรากินเก็บไว้กินวันหลัง
วันนี้จะมีเมนูอะไรครับ
หมึกต้มหวานครับ
ที่ ในถังนี้เรา
ส่วนผสมเป็นอะไรบ้างครับ
คนละตัว
ปลาหมึกต้มน้ำดำครับ
ส่วนผสม
มีตะลงตะไคร้ ต้นสองต้นจัด
นี่ครับ
นี่นี่
น้ำเดือดแล้วครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วครับ
สองจัดเลย เดี๋ยวมีซุ้มอีกหลูกด้วย
ไม่ต้องแอบก็ได้มาดูมาดูมาดูใกล้ๆนี่มา มาดูใกล้ๆนี่มา อันนี้ยังไม่เลิกงานเลยครับ ดูครับ ปลาหมึกสดๆเลยครับ
เออนั่นเอง เอามันเดี๋ยวว่าใจตู้เย็นนู้น
นี่ครับ
ตู้เย็นบอกก่อนโป๊กให้แน่นเลยครับเดี๋ยวพวกเอานี้ใส่นี้แป๊บเดียว
น้ำเดือดแล้วครับเชฟ
ไม่
พอ
ตามจำนวนคน
คนละตัวใช่ไหมครับ เชฟเราปลาหมึกลงหม้อไปแล้วนะครับ
อ๋ออันคือตัวละคนนะ
ครับ คนละตัว
คนละ
ปลาหมึกลงหม้อไปแล้วครับ
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ป้าเจ๊เกินบนละ
ไม่ต้อง
นะจ๊ะ
ไม่ต้อง
นี่แหละปลาหมึกต้มน้ำดำ
พันนี่แหละ
เนี่ยปลดได้ปุ๊บไปกินได้เลย
ต้องปลาหมึกสดๆเท่านั้นนะครับทำปลาหมึกต้มน้ำดำนี่
มากินนะ
ถ้าไม่สดนะไม่ได้นะครับต้องปลาหมึกสดๆเท่านั้นครับ
ข้าว ว่า
นี่ครับ ต้มปลาหมึกก่อนนะครับ ต้มน้ำเดือดแล้วเอาหอม ใส่ตะกระเทียมตะไคร้ใส่แล้วก็ปลาหมึกลงไปใส่ครับ อันนี้ตะไคร้ไม่ใส่ครับพี่
ใช่ใช่
เมนูปลาหมึกต้มน้ำดำครับ สดๆเลยครับเนื้อน่าจะหวานมากเลยนะ ตัวใหญ่นี่ ประมาณ 5 ตัวกิโลนึงเนาะ5 ตัว กิโลนึง ตอนนี้เชฟเราตะไคร้ลงไปครับใส่ตะไคร้ลงไปครับ ปิดฝาหม้อแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เชฟเราใส่น้ำตาลลงไปครับใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปครับเป็นปลาหมึกต้มหวานนะครับนี่ ใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับ
เดี๋ยวน้ำมันจะออก
น้ำตาลทรายแล้วก็
น้ำหมึกมันจะออกอีก
น้ำตาลทรายแล้ว น้ำตาลทรายไหมสีขาวนี่อะไรน้ำตาลทรายเป็นไงอ๋อ
น้ำตาลทราย
ไม่ใช่เกลือนะครับเป็นน้ำตาลทรายนะครับ นี่ก็ไม่เคยกินสักทีแล้ว
คนเลก็ต้มแบบนี้ ต้มหมึกน้ำดำด้วยแล้วหมึกไข่ด้วย
ตกลงปลาหมึกหวานหรือว่าหมึกน้ำดำนี่เมนู
หมึกน้ำดำ
อ๋อหมึกน้ำดำนะแต่เขาก็ใส่น้ำตาลอย่างนี้นะ
ใส่ ต้มคนเลก็ต้มแบบนี้
ไก่ข้าว มนุษย์กบครับ ก็ถาม
ใครถามอ่ะ
ผู้กอง
ถามเหรอ
แล้วใครบอก ผมไม่บอก
น้ำเริ่มออกกันนะครับ
บอกว่าผมดีบอกว่าเราเล่นกบกินอาจารย์
น้ำดำเริ่มออกแล้ว
แล้วเองบอกว่าใครเข้า
ว่าผม
เชฟเราเร่งไฟแล้วครับ เร่งไฟแรงๆนะครับ เมนูรอบดึกนะครับปลาหมึกต้มน้ำดำครับ
ตามคนเลยจับแซ่บมันนั่นเลยใส่หม้อเลย
แล้วเสร็จยังเนี่ยปรุงอะไรใส่อะไรไหม
น้ำพอแล้วไม่ต้องใส่เลย
ไม่ใส่รสดี
ใส่แล้วใส่แล้ว
น้ำปลา
ไม่ใส่ใส่เกลือ
ใส่บุหรี่มวนนะในวันหนึ่ง
ใส่ปรุงรสด้วยรสดีนะครับ
รสดี
เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดือด
ปลาหมึกต้มน้ำดำของเราวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับน่ากินไหมสุดยอดเลยครับโอเคนะครับ อันนี้ก็ขอจบการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากติดตาม YouTube ลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวด้วยนะครับขอบคุณครับ เมนูหมึกต้มน้ำดำครับคืนนี้
อร่อย
เดี๋ยวแกว่ากูไม่
นี่ครับ ปลาหมึกต้มน้ำดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ปลาหมึกต้มน้ำดำของเรา
คนละตัวคนละตัว
ยอดคนละตัวนี่ครับ นี่ของ
ไม่ได้
เองพยายาม
ครับ
ให้มันวนกันหรือว่ามันห่างๆกันหน่อย
ใจ
แกงส้มแกงกะทิ
นี่ไอ้ปลาหมึกต้มน้ำดำครับนี่
มีคนรักปลาหมึกครับ
ฮะ
มีคนรักปลาหมึกครับ
อะไรเราของผมร้อนๆอยู่นี่เห็นไหมนี่
มี
โอ้พี่วุฒิสองตัวเลยเหรอ
กะทิเองทำพวกผัดพวกอะไร
โอ้มีตาได้ย่ำแล้ว
ไก่ ของมึงอะผู้หมวด
ถ้าต้มนานไหมต้มนานมันเหนียว
น่าจะได้แกงส้มแกงส้มอะไรปลาเค็มป่ะ
ขโมยของคนป่วยมาเดี๋ยวบาปเอาคืนคนป่วยกัน
โล200 กว่านี่
คืนนะคืนแล้วนะ
ครับ
คืนแล้วนะ
ขอบคุณครับ นิสัยนิสัยนี่คนนี่
โอ้
นี่ มันคืนนี้ไม่ครบนี่มันหายไปนี่
มันหดพี่
เอาเลย
พี่ก็รู้อยู่ปลา อันนี้มันถูกความร้อนมากๆมันหด
ลวกเสร็จแล้วย่
หลายเรื่องจริงคนคนนี้ เขาให้กินกับข้าวกินเล่นเพื่อน
อร่อย อร่อยครับ อันนี้มันโควต้าไอ้นั่นเขาโควต้านักกีฬา
อ๋อครับนักกีฬามั่งดิ
พี่ไม่ได้พี่
ผมก็นักกีฬา
พี่ไม่ได้
ำตัวอยู่
ของพี่นักพาราลิมปิก คนพิการ
แรงนะเนี่ย
โอ้ยังเป็นเมือกอยู่เลยข้างใน
แรงนะเนี่ย
เดี๋ยวครับ
นั่นแหละกินก็ไปตั้งดำๆมันแหละ
สุกแล้วเนาะ
กินก็ไปตั้งตัวนั่นเลย
ชอบหลาย
มันเป็นสมุนไพรอย่าง
อ๋อ
ไหนมา
ไหนมา
ทหาร
ฮะ มึงออกไปขออนุญาตใคร โอเคคิดว่าไม่บอก
นี่ครับ
ฝากที่ไหนดีวะน้ำแข็งหมดยังวะ
ไปไหนไม่ค่อยบอกกันเวลาเกิดเหตุขึ้นมาแล้ว หนาว
ไอ้มิง หน้าฐานมาใช่ไหม น้ำแข็งมีไหม
นี่น้ำแข็งอยู่นี่
ไหน
ขอบคุณโจ๊กเลยนะ นั่นนี่น้ำแข็งอยู่นี่
อ๋อไม่ต้องแล้ว
กูอุตส่าห์ทำปากจูมันไม่สนใจเลยโอ้โห
ปลาหมึกต้มน้ำดำครับ
มันไม่ดำแล้วครับข้าวดำไปแล้ว
ไม่ดูไม่ได้เล่เนาะ
โอเคนะครับ
อย่าเพิ่ง